ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านเข้าสู่รายการถนัดศรีชวนชิมโดยหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัตน์
ท่านผู้ฟังที่รัก ผมไป อเมริกามา7 วันเต็มๆกำลังปรับเวลาอยู่ พอกลับจากอเมริกาทีไร จะต้อง ง่วงเหงาหาวนอนถึงเวลา กินไม่ได้นอนเวลานอนไม่ได้กิน เพราะว่าที่ลอสแอนเจลิสหรือ LA เวลามันแตกต่างกับเมืองไทย14 ชั่วโมง ของเขาเป็นกลางวันของเราเป็นกลางคืน พอกลับมา ก็เช่นเดียวกันพอเราชินกับ เวลาที่อเมริกาพอปรับได้แล้ว มาถึงเมืองไทยเข้า พอเราราวตอนบ่าย จะง่วงงุนงงเลยทีเดียวครับ เพราะมันเป็นเวลากลางคืนของที่นู่น ก็ต้องปรับเวลาอยู่เวลานี้ก็ทำท่าจะใช้การได้แล้วครับ เครื่องจาก อเมริกานั้น จาก LA มาถึง ดอนเมืองเนี่ย จะมาถึง ราวๆเกือบ2 ยาม ประมาณ 5 ทุ่มครึ่ง ผมจะ พักนอนที่อมรี ก่อนคืนหนึ่ง ขาไปก็นอนเพราะว่าออกเช้า นอนคืนหนึ่ง ขากลับมาถึงดึกเหลือเกิน กว่าจะ เข้าห้องอาบน้ำอาบท่านอนก็ตกราวๆ ตี 2บ้านเรา ก็นอนยาวไปเลยจนกระทั่งถึงเที่ยง เพื่อจะปรับเวลาแต่ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกครับ เพราะว่า มาถึงก็ พอใกล้ราวๆบ่าย 3นี่จะง่วงเป็น อันมาก ก็ต้องยอมครับ คราวนี้ผมได้ ยาดี ที่จริงเขาไม่ได้เรียกว่ายาเขาเรียกว่าวิตามินซึ่งมีสารชนิดหนึ่ง ที่จะช่วยให้เราหลับสบาย ยาว คือเมลาโทนิน ที่เมืองนอกซื้อหาได้โดยไม่ต้องมีใบสั่งของแพทย์ แต่ในบ้านเรานั้น ถือเอาว่าเมลาโทนินนี่เป็นยานอนหลับ ทางวงการแพทย์เขาบอกไม่ใช่ แต่เมื่อทางสาธารณสุข ยังไม่แน่ใจว่าสรรพคุณนี้มันเป็นยังไง เขาก็ต้องถือว่าเป็นยา ที่ ประเภทกอที่จะมาขายกันทั่วไปไม่ค่อยได้ ผมได้เมลาโทนินนี่แหละครับ ตามคำแนะนำ ของพวก ที่ทำงานบนอากาศพวกแอร์โฮสเตสพวก purser พวกอะไรต่างๆนานา ก็เลย กินก่อนที่เราจะเข้านอนเม็ดหนึ่ง ขากลับนี่ก็เช่นเดียวกัน พอถึงเวลาที่ ได้เวลาผมจะตั้งเวลาของ LA ไว้โดยตลอด พอถึงเวลาที่เราจะเข้านอนจะเป็นเวลาในท้องถิ่นเท่าไหร่เราไม่ นำพาหรอกครับ ล่อเมลาโทนินเม็ดหนึ่งแล้วก็หลับได้ สัก4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงอย่างสบายๆเลยทีเดียวนะครับ มาถึง กรุงเทพ สิ่งที่หากินอันแรก ก็คือ ข้าวผัดเนื้อไข่ดาว แล้วก็ มีแกงจืดวุ้นเส้น ที่ห้องอาหารของโรงแรม อามารีแอร์พอร์ต เป็นอาหารประจำเวลาจะกลับมาจาก เมืองนอก ไม่ว่าจะกลับมาจากยุโรปหรือมาจากอเมริกา พอตื่นขึ้นมาล้างหน้าล้างตาเสร็จแล้ว อาหารมื้อแรกก็คือข้าวผัดเนื้อไข่ดาว ใส่พริกขี้หนูมากๆน้ำปลาพริกขี้หนูให้หนักๆสักครู่หนึ่งเหงื่อการมันก็จะไหล ไป LA เนี่ยนะครับ ไม่รู้สึกว่า จะขาดอาหารไทย เพราะว่าที่ LA นั้น มี คนที่เคยอยู่ฝ่ายโภชนาการต่างประเทศของการบินไทย แล้วลาออกไปลงหลักปักฐานอยู่ที่ LA เขาเป็นคนที่มีฝีมือในการทำอาหาร เพราะอยู่ในครัวการบินไทยมาก่อน ก็ทำอาหาร ส่งให้ลูกเรือรับประทาน ลูกเรือของไทยเนี่ยนะครับ พอไปถึงที่ LA ก็จะสั่งอาหารเช่น ข้าว กะเพราเนื้อ ไข่ดาว เนื้อย่างจิ้มแจ่ว บางคนถึงขนาดแกงส้มสั่งแกงส้ม แกงเนื้อ เรียกว่า ยำวุ้นเส้น อะไรต่ออะไร มีเมนูให้เลือกประมาณสัก 5-6 อย่าง ทำให้ ลูกเรือที่เขาทำงานมาตลอด ตั้งแต่ ญี่ปุ่นมาจนกระทั่งถึงลอสแอนเจลิส ก็ได้รับประทานอาหารที่ ถูกปาก ทำให้กำลังวังชาเพิ่มพูนขึ้น การทำอาหารส่งให้แก่ลูกเรือเนี่ย ทำเป็นล่ำเป็นสัน คือคุณยุทธ กับคุณแอ๋วภริยา ซึ่งผมคุ้นเคยมาก่อน อย่าง คุณแอ๋วซึ่งเป็นแม่ครัวใหญ่เนี่ย ก็เห็นมาตั้งแต่เขาเข้า ทำงานอยู่ที่ครัวการบินไทย เมื่อสัก15 ปีก่อน เขาเป็นคนตัวเล็กๆผมยังแซวว่า ใครเอาลูกกุ๊กมาทำงานวะ อย่างนี้นะครับ ก็สนิทสนมกัน เพราะฉะนั้น การไป LA เนี่ย ไม่ได้รับประทานอาหารฝรั่งเลย รับประทานอาหารแต่ทางแถบๆของเราทั้งสิ้นเลย มีร้านอาหารไทย ที่ชวนชิมไว้ก็คือสวนตาล อยู่บริเวณ ในดาวทาวน์ฮอลลีวูด ที่ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวนี้เรียกว่าไทยทาวน์นะฮะ เพราะว่ามีกิจการของคนไทยมากมายเหลือเกินทั้งใหญ่ทั้งเล็ก ร้านอาหารร้านขนม ทั่วไป ก็ รับประทานได้ เป็นอาหารไทย ที่หลายร้านมีรสชาติเหมือนกับเมืองไทย คือไม่หวานไม่บ้าหวาน เหมือนกับที่อื่นๆ ก็ทำให้ได้รับประทานรสชาติที่ดี อย่างเช่น ร้านที่ชื่อว่าสวนตาลก็มีต้มแซ่บ ที่อร่อยอร่อยเหลือประมาณ ต้มแซ่บนะครับ ต้มเครื่องในวัวนี่แหละครับ ใส่หม้อไฟคือหม้อหยวนโล เดือดตลอดเวลาเพราะที่นั่นอากาศมันเย็น ก็จะต้องใช้ไฟที่แรงมาก ทำให้ น้ำซุปนี้เดือดอยู่ตลอดเวลา เรามีของรับประทานมากมาย ที่สวนตาล ที่เคยกินก็พวกเนื้อย่างจิ้มแจ่วนี่ต้องธรรมดาไก่ย่างก็มีครับแถมยังมีข้าวเหนียวด้วย นี่ก็เป็นร้านอาหารสวนตาล แล้วนอกจากนั้น ไปเจอเอาอีกร้านหนึ่ง ชื่อว่า Thailand Plaza ร้านนี้เป็นภัตตาคาร ขนาดใหญ่ จุคนได้ เกิน200ครับ แล้วก็มีเวที สำหรับมีผู้มา ร้องเพลงระหว่างเรา รับประทานอาหาร ผมได้พบผู้ที่มาทำมาหากินที่นี่หลายคนล้วนแต่เป็นคนคุ้นเคยกัน อย่างเช่น คุณอ้อยหรือจิรวดีอิสรางกูลณอยุธยา คุณ ลูกนัด คุณ ผุษดีเอื้อเฟื้อซึ่งเป็น อดีตภริยาของเสกสรรยงยุทธ แล้วก็ มีชัยไหลชัยธา ก็มาอยู่กันที่นี่แหละครับ ได้พบกับสวรรณีพัฒนะ ซึ่งเป็นนักร้องที่ท่านรู้จักดีในสมัยเก่า ก็มาอยู่ที่ร้านไทยแลนด์พลาซ่านี้แหละ ที่ไทยแลนด์พลาซ่านั้นเจ้าของ เป็นผู้ที่มาลงหลักปักฐานอยู่ที่นี่เป็นเวลานาน แล้วก็ คุณอเนก ชื่อคุณอเนกพลอยแสงงามนะครับเข้าใจว่าชื่อคุณอเนก พลอยแสงงาม ผมก็ จำชื่อจำอะไร คงจะได้ละเป็นเจ้าของร้านไทยแลนด์พลาซ่านอกจากนี้ยังมีซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ชั้นล่างของ ตัวตึกนี่นะครับ มีที่จอดรถ นับได้ เป็น ร้อยคัน เรียกว่า เป็น ผู้ซึ่งประสบความสำเร็จในการที่มาลงทุนแล้วก็ ทำมาหากินที่ LA เรียกว่าเป็นเศรษฐีคนหนึ่งแหละ ร้านอาหารไทยแลนด์พลาซ่านี้มีคุณเพ็ญพิมพ์จิตรธร เป็นผู้จัดการร้าน แล้วก็คุณเพ็ญพิมพ์นี้ เป็นผู้จัดรายการวิทยุภาษาไทย นะในออกอากาศใน LA ด้วย ทำให้ร้านไทยแลนด์พลาซ่าเนี่ยนะครับเป็นร้าน อาหารไทย ที่ดูแล้วเหมือนกับในเมืองไทย ผมได้รับประทาน อาหาร ที่ไม่ น่าเชื่อว่า มีอยู่ใน LA คือน้ำพริกปลาทู แล้วก็มีมะเขือเปราะมะเขือเปราะน่ะเรา ปลูกได้ที่ LA แต่มี ชะอมชุบไข่ทอดแน่ มีแกงส้มดอกแค มีกระเจี๊ยบแน่มีมะรุมแกงส้มมะรุมก็ยังได้ น้ำพริกปลาทูนั้นปลาทูส่งมาจากเมืองไทย คือคุณอเนกเนี่ยสั่งของต่างๆนานาจากเมืองไทยมาขายในอเมริกา อะไรที่ในอเมริกาไม่มี คุณอเนกจะมีโดยตลอดเลยทีเดียว ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยถือว่าเป็นตลาดไทย ผู้ที่ประกอบ อาชีพในทางทำร้านอาหารไทย จะต้องมาหาซื้อของต่างๆที่นี่ เพราะมีทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกแกง ซึ่ง เป็นของที่หาได้ง่าย แต่ที่ของคุณอเนกนั้นมีหลายเจ้าเลยให้เลือก น้ำพริกปลาทูเนี่ยปลาทูส่งมา ผมถามคุณเพ็ญพิมพ์ว่าเอ๊ะ ทำไม มันจะคุ้มกับค่าโดยสารหรือเอ้ยค่าขนส่งหรือ คุณเพ็ญพิมพ์บอกว่าคุณอเนกนี้ ใช้คอนเทนเนอร์ซึ่งเป็น ตู้เย็น ซึ่งเขามีครับ คอนเทนเนอร์ที่พอเสียบปลั๊กเข้าไป ก็เดินทางมาทางเรือ จะเป็นเวลากี่เดือนก็ตาม ของก็ยังสดอยู่ เป็นคอนเทนเนอร์ที่บรรจุของที่จะเสียง่าย พวกพืชผักอะไรต่างๆนานา freeze มา แล้วก็เอาใส่คอนเทนเนอร์มา ปลาทูก็เช่นเดียวกัน ผมไปพบปลาทูที่ขายในตลาดเนี่ยขนาดตัวใหญ่ๆตัวละ40 บาทเนี่ย มาทอดแล้วขายเป็นอาหารชุดได้ที่ไทยแลนด์พลาซ่า มีแกงเนื้อพริกขี้หนู แบบ คุณประเทืองเทวกุลที่ทำ แกงเนื้อพริกขี้หนูนี้เผ็ดโลดถึงใจ เรียกว่า มี เนื้อย่าง จิ้มแจ่ว อันนี้ของธรรมดา เพราะว่าที่ทาง อเมริกานั่นเนื้อมันดีแล้วไม่ต้องกลัวไอ้เรื่องวัวบ้าวัวบออะไรกันนะครับ เพราะว่า มันอยู่ห่างจากที่ ยุโรป ที่เขากำลังกลัวเนื้อวัวบ้า ที่จะแพร่ เชื้อไปยังประเทศต่างๆเนื้ออเมริกานั้น ปลอดภัยในการบริโภคเพราะฉะนั้น เราก็ได้รับประทานพวกเครื่องในวัว พวกเนื้อวัว สุดแท้แต่ร้านอาหารไหนจะมีฝีมือในการที่หมักเนื้อ ความนุ่มนั้นไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าเนื้อมันดีครับ มันนุ่มอยู่แล้วอยู่ที่อีตอนหมักให้ได้รสชาติเท่านั้นแหละ ก็จะทำให้รับประทานได้อย่างสบายๆเลยทีเดียวแล้วครับ ก็ รับประทานที่ไทยแลนด์พลาซ่า ถึง2 มื้อ เขามีดนตรี ที่มี คีย์บอร์ดที่เคยอยู่วงนกแล เป็นคนบรรเลง ทางฝ่ายผุษดีฝ่ายสวรรณี ก็บอกว่า อาขึ้นมาร้องกำดูหน่อย ขัดไม่ได้ก็เลยไปร้อง สนุกสนานกัน ร้องกันไป2 คืน คืนหนึ่ง4 เพลง5 เพลง กว่าจะกลับมาถึงที่พักที่อยู่ ใกล้ๆกับสนามบิน ก็กินเวลาเข้าไปจนกระทั่งถึงตี 1 ตี 2เป็นอย่างนี้แหละครับ แต่ก็ได้เห็น ความเป็นปึกแผ่นแน่นหนาของ คุณอเนกแล้วก็นึกชม ว่าเป็นคนที่ ประสบความสำเร็จอย่างสูง คนหนึ่งนะครับ พูดถึง อาหารจำพวกอาหารเช้าอาหารกลางวันประเภทอาหารจานเดียวเนี่ย ที่เป็นแบบไทยๆเราก็มีชื่อว่าร้านสยามซันเซ็ตนะ ชื่อว่าร้านสยามซันเซ็ต ก็เป็นของคุณเกรียงไกร เกรียงไกร นามสกุลก็ เดี๋ยวก่อน ต้องนึกก่อนคุณ คุณเกรียงศักดิ์ครับเขาไม่ได้ชื่อเกรียงไกรนะฮะเกรียงศักดิ์ไกรกิตติคุณ แกมาอยู่ตั้ง27 ปีแล้ว เป็นช่างฟิต แล้วก็เปลี่ยนมา เก็บหอมรอมริบได้ประกอบกับภรรยาก็มีฝีมือในการทำอาหารประเภทจานเดียว เขาก็เลย ทำอาหาร เป็นอาหารเช้ามีเลือดหมูต้ม มีโจ๊กมีข้าวต้ม มีก๋วยเตี๋ยวต่างๆนานาทั้งก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวเป็ด ก๋วยเตี๋ยวราดหน้า ให้เลือกรับประทานจำพวกข้าวก็มีข้าวผัดข้าวคลุกกะปิ เหมือนกับไปนั่งกินอยู่ในกรุงเทพ เขาขายเฉพาะอาหารเช้ากับอาหารกลางวัน พอบ่ายก็ปิดร้าน ไม่ขายอาหารเย็น การไปอยู่ที่นั่น ก็ ทำให้ ไม่ได้รับประทานอาหารฝรั่งเลย อาหารเช้าก็ไปพึ่งร้านสยามซันเซ็ต อาหารกลางวันเราก็ไปรับประทานเฝอซึ่งเป็นร้านอาหารยวน อาหารยวนแท้ครับ เฝอที่นี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แต่เขาใช้เนื้อที่ตรงมีมันแทรกเนี่ยนะครับ สไลซ์บางๆมีลูกชิ้นเนื้อวัว เอาใส่ลงไปด้วย ทำให้ รสชาติของเฝอนี่ อร่อยอร่อยเหลือประมาณ เสียอยู่อย่างเดียว ชามมันโตเท่ากะละมังขนาดย่อม ถ้าจะรับประทานต้องสั่งอย่าง small portion ถึงจะพอรับประทานไหว ขนาด small portion นี่ ก็มีปริมาณมากกว่า ก๋วยเตี๋ยว พิเศษของบ้านเราด้วยซ้ำไป นี่ก็ไปรับประทานอาหารที่นั่นมา ก็ได้รับ ความ เรียกว่าอิ่มเอมเปรมใจเหมือนกับอยู่ในกรุงเทพ สำหรับคุณยุทธนั้น ก็มีอาหารทำส่งขึ้นมา ให้ ลูกเรือได้รับประทาน ตื่นขึ้นมาก็มีข้าว ให้รับประทานแล้วนะครับ เรียกว่า ไม่ห่างอาหารไทย แต่นั่นแหละครับ พอมาถึงเมืองไทยเข้า ก็จำเป็นต้องรับประทานข้าว ผัดเนื้อไข่ดาว เป็นสูตรสำเร็จ หลังจากนั้นก็ต้องไปที่จรูนแดง รับประทานแกงป่า รับประทานพวกไก่ย่างส้มตำปูเค็ม เอาให้มันหายอยากเลยทีเดียวล่ะครับ สำหรับในวันนี้ท่านจะไปหาอะไรรับประทานก็ เชิญได้ตามสบาย สวัสดีครับ